ประวัติศาสตร์ลาว ลาวภายใต้ฝรั่งเศส หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ตอนที่หก สถานการณ์อันยากลำบากของการพัฒนา ไม่มีที่อื่นใดอีกแล้วนอกจากในลาว ที่นโยบายของฝรั่งเศสเพื่อการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจจะแสดงความลักลั่นอย่างชัดเจนมากเท่านี้ ปัญหาสำคัญที่นำความวิตกกังวลมาให้กับเจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง คือจะทำอย่างไรจึงจะใช้ประโยชน์จากดินแดนใหม่ในความครอบครองแห่งนี้ได้เป็นผลสำเร็จ ถ้าเพียงแต่ทรัพยากรของประเทศถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยวิธีการที่สามารถสร้างผลกำไรเชิงเศรษฐกิจได้ ลาวจะยังมีคุณค่าต่อฝรั่งเศส และฝรั่งเศสจะสามารถอยู่ในสถานะที่จะออกค่าใช้จ่ายในการบริหารประเทศ และลาวจะสร้างความเจริญต่อไปได้ด้วยตนเองหรือไม่ นักสำรวจและนักเดินทางรุ่นแรกๆได้เขียนถึงทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของประเทศและศักยภาพที่จะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ด้วยศัพท์แสงที่หรูหราเสียจนเป็นที่เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่า ลาวเป็นประเทศร่ำรวยแห่งใหม่ อย่างไรก็ตาม ความเป็นจริงเริ่มปรากฏให้เห็นว่า การคาดหวังเช่นนั้นวางอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงที่น้อยมาก ความหวังที่จะผูกขาดการค้าภายในเขตที่ราบสูงโคราช ให้อยู่ในมือของชาวฝรั่งเศส ได้พิสูจน์แล้วว่า นั่นเป็นแค่ภาพลวงตา แบบแผนการค้าขายของเมืองใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง โดยใช้เส้นทางผ่านจากโคราชมายังกรุงเทพนั้น ได้ลงหลักปักฐานเข้มแข็งมากเกินกว่าที่จะเปลี่ยนเส้นทางให้ล่องลงมาตามแม่น้ำโขงไปยังไซ่ง่อนได้ หรือแม้แต่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงเอง การค้าขายก็อยู่ในมือของพ่อค้าชาวจีน ซึ่งส่งออกลูกกระวาน ครั่ง กำยาน หนังสัตว์ งาและเขาสัตว์ ให้กับพวกพ่อค้าในกรุงเทพ อีกทั้งลาวไม่เคยพิสูจน์ได้เลยว่า เป็นตลาดที่จะสร้างกำไรให้กับสินค้าของฝรั่งเศส เช่นเดียวกัน คือพ่อค้าจีน นำสินค้าราคาถูกจากบริษัทผู้ผลิตในอังกฤษและเยอรมัน โดยใช้เส้นทางเดียวกันนั้น ดังนั้นความสนใจจึงหันเหไปยังสิ่งที่เป็นปัญหาของการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยมีข้อเสนอแนะสองวิธีด้วยกันคือ การเพิ่มประชากร และการปรับปรุงเส้นทางการคมนาคม ลาวจำเป็นที่จะต้องมีประชากรเพิ่มมากขึ้น และควรจะต้องสลายการปิดกั้น เส้นทางสู่เวียดนาม ก่อนที่ทรัพยากรจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ความต้องการของฝรั่งเศสตั้งแต่แรกคือการเพิ่มประชากรครอบครัวที่ถูกบังคับให้ไปตั้งถิ่นฐานทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง ถูกชักชวนให้โยกย้ายกลับมายังหมู่บ้านเดิม การถูกบังคับจากสยาม การได้รับความคุ้มครองจากการเข้ามาของฝรั่งเศสได้ทำให้ประชาชนลาวที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขงพากันอพยพกลับมาเป็นจำนวนมากพอสมควรทีเดียว แต่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่จำนวนตัวเลขของประชากร แต่ในทัศนะของฝรั่งเศสแล้ว ประเด็นอยู่ที่ชาวลาวเหล่านั้นจะทำงานได้หรือไม่ ในเรื่องนี้ต่างหากที่ฝรั่งเศสรู้สึกไม่แน่ใจอย่างยิ่ง ชาวลาวอาจจะมีคุณสมบัติที่ดีมากมาย แต่วินัยในการทำงานไม่รวมอยู่ในคุณสมบัติเหล่านั้น แม้กระทั่งฝ่ายบริหารรุ่นแรกๆของฝรั่งเศส อย่างเช่นไรนาร์ก ผู้ซึ่งรู้จักประเทศและประชาชนลาวอย่างดีมากกว่าคนอื่นๆทั้งหมด และยังพัฒนาความรู้สึกรักและผูกพันต่อชาวลาวอย่างลึกซึ้ง ก็ยังยอมรับว่าดูจะไม่ยุติธรรมนักที่ยังคงคิดว่าประชาชนที่นี่ไม่มีความสามารถทางด้านการริเริ่มสร้างสรรค์ และไม่สามารถทำงานหนักได้ แต่หากแรงงานคือปัจจัยหลักในการพัฒนาประเทศ ก็ดูเหมือนว่าเป็นการยากที่จะพึ่งพาชาวลาวได้ ดังนั้นถ้าชาวลาวไม่มีความขยันขันแข็งมากพอที่จะลงมือจัดการนำพาให้การพัฒนาเศรษฐกิจของอาณานิคม เป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วล่ะก็ ใครกันที่จะเป็นคนทำหน้าที่นี้ บางคนเชื่อว่าการตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรปทางพื้นที่สูงแถบทุ่งไหหินและที่ราบสูงบริเวณน่าจะมีความเป็นไปได้ ในขณะที่คนอีกจำนวนหนึ่งเชื่ออย่างสนิทใจว่า ลาวไม่ใช่ประเทศที่ชาวยุโรปจะโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานได้ ชาวยุโรปสามารถกำกับและสั่งงานได้ แต่การใช้แรงงานหนักควรจะต้องเป็นหน้าที่ของพวกคนเชื้อสายเอเชียเท่านั้น ฝรั่งเศสสามารถเอาเงินมาลงทุนในการทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่ การให้สัมปทานในการเลี้ยงปศุสัตว์ขนาดใหญ่ แต่ต้องได้รับการสนับสนุนจากการนำแรงงานต่างชาติเข้ามา กุลีชาวจีนไม่เป็นที่ยอมรับ ดังนั้นทางเลือกที่ชัดเจนที่เหลือ คือต้องใช้ชาวเวียดนาม ตั้งแต่ช่วงต้นปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แม้แต่ก่อนที่ฝรั่งเศสจะขยายอำนาจการคุ้มครองเข้าสู่อันนัมและตังเกีย ข้อสรุปดังกล่าวดูจะเป็นที่พออกพอใจของนักสำรวจชื่อจูลส์อามอง เขาเขียนไว้ว่า เราพึ่งพาชาวอันนัมได้ เมื่อเราเอาพวกเขามาอยู่ในอารักขาของเรา ดินแดนในหุบเขาซึ่งอยู่บริเวณแม่น้ำใหญ่ของอินโดจีน หรือแม่โขง ซึ่งเราจะยึดเอามาเป็นอาณานิคมนั้น เราจะเอาพวกเขามาแทนที่เศษซากที่เหลือของพวกชนชาติที่อ่อนแอซึ่งอาศัยอยู่ โดยตัวของเราเองแล้ว เราคงไม่พยายามจะเข้ามาลงทุนอะไร ในประเทศซึ่งอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่ทำการผลิต เนื่องด้วยเป็นความผิดของผู้ครอบครองที่แท้จริงในตอนนี้ สิ่งจำเป็นที่ต้องทำเป็นอย่างแรกคือ กำจัดชาวลาวออกไป ไม่ใช่ด้วยวิธีรุนแรง แต่ด้วยกระบวนการแข่งขันกันตามธรรมชาติที่ผู้แข็งแรงกว่า ย่อมอยู่รอด อย่างไรก็ตามจากการคำนวณพบว่า การเพิ่มจำนวนประชากรของลาวเป็นสามเท่า เพื่อจะสร้างรายได้จากการเก็บภาษี ให้พอกับค่าใช้จ่ายในการบริหาร เป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นต้องมีการอพยพคนจำนวนมาก มาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ และการอพยพจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีการปรับปรุงเส้นทาง ที่จะใช้ข้ามผ่านเทือกเขาสายภูหลวง หรือตรูซอนอย่างขนาดใหญ่ โดยทางประวัติศาสตร์แล้ว เส้นทางติดต่อตามธรรมชาติของลาว คือผ่านที่ราบสูงโคราชเพื่อไปยังอ่าวไทย การติดต่อกันทางทิศตะวันออกทำได้ด้วยความยากลำบาก เนื่องจากต้องผ่านข้ามภูเขาสูงยาวเหยียด ส่วนทางตอนเหนือ ช่องทางที่จะเข้าสู่ตอนบนของแม่น้ำดำ และตอนบนของหุบเขาบริเวณแม่น้ำคานนั้น เป็นภูเขาที่สูงกว่า หนึ่งพัน เมตร ทางใต้ลงมา ช่องเขานาแพและมูเกีย สามารถข้ามผ่านได้ง่ายกว่า วิธีเดียวที่จะใช้ติดต่อระหว่างลาวและเวียดนาม คือโดยผ่านทางลำน้ำโขงลงมา ในตอนแรก นี่เป็นเพียงเส้นทางเดียวที่ฝรั่งเศสใช้ติดต่อกับลาว ประเทศในการครอบครองของพวกเขา สิ่งแรกที่ต้องทำคือการจัดเส้นทางเดินเรือในแม่น้ำโขง อย่างไรก็ตาม อุปสรรคใหญ่ที่สุด คือกระแสน้ำเชี่ยวกราก บริเวณเมืองเขมรัฐ และน้ำตกคอนพะเพ็ง ซึ่งทำให้เรือขนาดใหญ่แล่นผ่านไม่ได้ เส้นทางรถไฟยาว เจ็ด กิโลเมตร จึงถูกสร้างขึ้น เพื่อใช้แทนเรือในช่วงดังกล่าว ทำให้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสูงขึ้นมาก จึงต้องมีการจ่ายเงินชดเชย ให้กับบริษัท Messagerie Fluvial ซึ่งเป็นบริษัทเดินเรือของฝรั่งเศส ให้ยังคงสามารถบริการเส้นทางขนส่ง ระหว่างเวียงจันทน์กับพนมเปญและไซ่ง่อนได้ ทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่การขนส่งทางน้ำ คือการใช้ถนน มีการวางแผนการสร้างเครือข่ายถนนขนาดใหญ่ สำหรับดินแดนอินโดจีนทั้งหมด ด้วยวิธีนี้จะทำให้ลาวไม่ถูกปิดกั้น และสามารถเชื่อมเมืองบนฝั่งโขงเข้ากับดินแดนแถบชายฝั่งทะเลของเวียดนามได้ แต่ก็ด้วยราคาและค่าแรงงานที่ต้องใช้ในการก่อสร้างเป็นจำนวนมหาศาล ทางหลวงสายหลักเส้นเหนือใต้ จะวิ่งจากไส้ง่อนไปยังเมืองกระเตี้ยในกัมพูชา และเลียบลำน้ำโขงไปยังเวียงจันทน์ และขึ้นเหนือไปยังหลวงพระบาง นี่คือทางหลวงหมายเลขสิบสาม ระยะทางระหว่างไส้ง่อนถึงท่าแขกสร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่ใช้เดินทางได้เฉพาะช่วงฤดูแล้งเท่านั้น แต่ระยะทางช่วงสุดท้ายจากเวียงจันทน์ถึงหลวงพระบาง เพิ่งมาเริ่มสร้างเอาในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นี้เอง เส้นทางที่ใช้สัญจรไปมาได้มีอีกสามเส้นซึ่งผ่านเทือกเขาสายภูหลวงคือสายที่สิบสองจากท่าแขกผ่านช่องมูเกียทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปยังเมืองวิน เป็นเส้นแรกที่เปิดใช้ในการสัญจรไปมาได้ ส่วนสายที่เก้าจากสะหวันนะเขตผ่านเซโปนและช่องลาวบาวไปยังเมืองกวางตรี ซึ่งเปิดใช้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และสายที่เจ็ดจากหลวงพระบางไปยังเมืองเชียงขวาง และไปยังตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองวินเปิดใช้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนอีกสามสายคือสายที่หกเชื่อมซำเหนือกับถนนไลโจวฮานอยสายที่แปด จากท่าแขกผ่านช่องนาแพไปยังเมืองวิน และสายที่สิบเก้าจากพงสาลีไปยังเดียนเบียนฟูนั้น ออกจะเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญเชิงเศรษฐกิจน้อยมาก การบังคับใช้แรงงานเพื่อการสร้างถนน ไม่ใช่เฉพาะเส้นทางหลวงสายสำคัญสำคัญเท่านั้นแต่ยังรวมถึงถนนสายรองต่างๆสร้างความรู้สึกขมขื่นให้ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ในบางกรณี ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านย้ายหนีไปที่อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการบังคับเกณฑ์แรงงาน การตัดถนนเส้นทางหมายเลขสิบสามนี้ทำให้สินค้าจากไส้ง่อนส่งมาถึงสะหวันนะเขตได้ภายในสามวัน ซึ่งเดิมต้องใช้เวลาสิบสองวันโดยทางเรือมาตามลำน้ำโขงดังนั้นจึงทำให้ราคาสินค้าต่อตันถูกลง แต่ถึงกระนั้นก็ตามศักยภาพของเส้นทางถนนเพื่อการขนส่งสินค้าปริมาณมากๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้านการเกษตรหรือแร่ก็ยังทำได้ในจำนวนจำกัด ความหวังเดียวที่จะเปิดประเทศลาวได้อย่างจริงจัง ซึ่งเป็นบทสรุปที่เป็นสากลที่สุด คือต้องสร้างทางรถไฟจากชายฝั่งทะเลของเวียดนามมายังแม่น้ำโขงเท่านั้น ซึ่งการขนส่งทางแม่น้ำจากทางตอนกลางซึ่งสามารถใช้เดินเรือได้จะนำสินค้ามายังเมืองท่าริมแม่น้ำ และขนขึ้นตู้สินค้าเพื่อส่งต่อไปยังเมืองท่าแห่งใดแห่งหนึ่งของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นดานังหรือวิน นอกเหนือจากข้อเสนอแนะจากจินตนาการสำหรับการสร้างทางรถไฟจากไส้ง่อนไปยังยูนนาน ผ่านไปตามที่ราบลุ่มของหุบเขาตลอดแนวแม่น้ำโขงแล้ว การศึกษาความเป็นไปได้อย่างจริงจังครั้งแรก ทำขึ้นภายใต้การนำของนายพลดูแมข้าหลวงใหญ่ ได้มีการสำรวจเพื่อหาว่าเส้นทางใดดีที่สุด และอยู่ในราคาที่เหมาะสม แต่เส้นทางอื่นได้สิทธิก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นว่าจากเส้นทางเวียดนามลาวไม่ใช่เส้นทางการค้าขายที่จะมีอนาคตที่ดีนัก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ทำให้การก่อสร้างทางรถไฟในอินโดจีนเป็นไปอย่างล่าช้าแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีการวางแผนการใหม่คือจะมีการเชื่อมเส้นทางถนนกับเครือข่ายเส้นทางรถไฟเข้าด้วยกัน อย่างไรก็ตามงบประมาณก็ขาดแคลน และการลงมือทำงานอย่างเป็นชิ้นเป็นอันก็เกิดขึ้นน้อยมาก สิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นอย่างมากให้กับทางฝรั่งเศสอีกหนึ่งทศวรรษให้หลังคือการขุดแร่ดีบุกจากแหล่งแร่ที่พบรอบๆบริเวณเมืองท่าแขกและสยามได้ลงมือสร้างทางรถไฟตามโครงการดังกล่าวแล้ว สยามสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือไปถึงอุบลราชธานีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด และมีแผนจะสร้างเส้นแยกไปจังหวัดหนองคาย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเวียงจันทน์ด้วย ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจโลกตกต่ำครั้งใหญ่ แต่แผนการใหญ่ครั้งใหม่ก็ถูกร่างขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยให้ความสำคัญอันดับแรกอยู่ที่เส้นทางจากเมืองตันอับในเวียดนาม ลอดผ่านอุโมงค์ทางช่องโมเกียมายังเมืองท่าแขก รวมระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยกำหนดว่าจะสร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และคาดว่าจะได้เงินลงทุนจากฝรั่งเศส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ระยะทาง สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรแรก จากทางตะวันตกของเมืองตันอับ สร้างเสร็จและเปิดให้ใช้ได้ ต่อมาได้มีการวางสายเคเบิลทางอากาศระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร เพื่อเชื่อมหัวขบวนรถไฟผ่านช่องโมเกียไปยังนาแพเพื่อขนคนงานก่อสร้าง และด้วยวิธีเดียวกันนี้ได้มีการขนสินค้าจากเวียดนามไปลาวและขนดีบุกจากลาวตอนเที่ยวกลับ จนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การสร้างทางรถไฟจริงๆก็ยังไม่เคยลงมือสร้างเลย สำหรับการสร้างเส้นทางรถไฟจากลาวไปยังเวียดนามเพื่อการเดินทางของเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสประจำอาณานิคม จะมีขึ้นได้ก็ด้วยวิธีเดียวเท่านั้นคือเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับลาว ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องการลงทุนและความล่าช้า แต่ความหวังก็ยังมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมว่า ในที่สุดแล้ว ก็ยังจะมีการสร้างทางรถไฟและส่งผลดีอย่างมหาศาลให้กับเศรษฐกิจ ทางรถไฟจะขนผู้อพยพเข้ามาและขนเอาผลผลิตออกไป และนี่ก็จะทำให้ลาวประสบความสำเร็จในบทบาททางธรรมชาติของตัวเอง ในฐานะเป็นดินแดนส่วนในของอาณานิคมฝรั่งเศส ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ เมื่อไม่มีทางรถไฟการพัฒนาเศรษฐกิจก็ล่าช้า จนกระทั่งถึงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีรายงานที่เกินเลยความจริงอย่างมากเกี่ยวกับดินแดนอาณานิคมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุซึ่งเร่งให้มีการนำเงินไปเพื่อการลงทุนบริษัทที่ตั้งขึ้นใหม่จำนวนมากลอยฟ่องอยู่ในตลาดหุ้นของปารีสเพื่อตักตวงผลประโยชน์จากการได้สัมปทานเหมืองแร่ บริเวณที่ราบลุ่มน้ำป่าแตน บริษัทบางแห่งตั้งขึ้นเพื่อหลอกลวงหรือไม่ก็เพื่อเก็งกำไรเท่านั้น พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนที่ฟองสบู่จะแตก มูลค่าการลงทุนตามเอกสารทั้งหมดของการซื้อขายหุ้นดีบุกของลาว พุ่งขึ้นสูงอย่างผิดปกติที่สุด คือเป็นจำนวนตัวเลขสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ล้านฟรัง ทั้งๆที่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มีเพียงสองบริษัทเท่านั้นที่สามารถขุดแร่ดีบุกได้เพียง หนึ่งพัน ตันต่อปี และผลประโยชน์ที่ลาวจะได้รับกลับ ไม่มีใครให้ความสนใจ เมื่อผลกำไรทั้งหมดถูกส่งกลับไปยังประเทศฝรั่งเศส อีกทั้งคนงานจำนวนประมาณ สองพัน คนก็เป็นชาวเวียดนามเกือบทั้งหมด บริษัทอื่นๆหันไปสนใจค้าขายผลผลิตจากป่าและผลผลิตการเกษตร มีการโค่นไม้สักลงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันต่อปีจากป่าทางทิศเหนือของลาว และเมื่อน้ำขึ้นสูง ซุงเหล่านั้นจะถูกล่องลงมาตามลำน้ำจนถึงไส้ง่อน จำนวนต้นที่ตัดก็น้อยมากจนไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ทำกำไรให้คือผลผลิตจากป่า ไม่ว่าจะเป็นขี้ผึ้ง ยางไม้ สมุนไพร ไม้หอมชนิดต่างๆ และที่สำคัญคือครั่งกับกำยาน ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก สามารถให้ผลผลิตได้ถึง หนึ่งร้อย ตัน และ สี่สิบ ตันตามลำดับ ในลาว การทำเกษตรกรรมบนพื้นที่ขนาดใหญ่แทบจะไม่มีการพัฒนาขึ้นเลย ยกเว้นการทำไร่กาแฟบนพื้นที่บางส่วนทางตอนบนของแม่น้ำโขงและแถบที่ราบสูงบริเวณ ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ผลผลิตกาแฟทั้งหมดมีประมาณ สองร้อย ตัน ครึ่งหนึ่งของจำนวนนี้ส่งออก มีความพยายามที่จะปลูกยาง แต่ก็เป็นเพียงการทดลอง ทั้งๆที่ในเวียดนามและกัมพูชาสามารถปลูกได้เป็นผลสำเร็จ พืชเส้นใยหลายชนิด รวมทั้งฝ้าย ปอ นุ่น ไหม สามารถผลิตได้ตามท้องถิ่น และมีปริมาณไม่มากนัก มีความพยายามในการหาวิธีที่จะส่งสินค้าเส้นใยเหล่านี้ไปขายยังสยาม สินค้าเกษตรเพื่อการส่งออกที่สำคัญ คือลูกกระวานจากที่ราบสูงบริเวณ และที่ไม่เป็นทางการ คือฝิ่น จากตอนเหนือของเชียงขวาง ตัวเลขการผลิตฝิ่นของลาว ไม่เคยตรงตามความเป็นจริงเลย เนื่องจากมีการรั่วไหลเป็นจำนวนมหาศาลในระหว่างการขนส่งเสมอๆ ล่วงมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ การผลิตฝิ่นจากท้องถิ่นของลาว สามารถตอบสนองความต้องการอย่างเป็นทางการขององค์การฝิ่นได้ เนื่องจากไม่สามารถนำฝิ่นเข้าจากประเทศอินเดียได้อีกต่อไป เพราะเกิดสงคราม เป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษตลอดระยะเวลาการเข้ามาบริหารของฝรั่งเศส ประชากรส่วนใหญ่ทั้งลาวลุ่ม ลาวเทิง และลาวสูง ล้วนยังชีพด้วยการเป็นชาวนา ปลูกข้าวเพียงพอสำหรับความต้องการ ทั้งที่เพื่อการดำรงชีวิตและเพื่อจ่ายภาษี ลักษณะเศรษฐกิจตามธรรมชาติเช่นนี้ ต้องขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศทั้งหมด เนื่องจากระบบการชลประทานมีอยู่น้อยมาก ผลผลิตข้าวเหนียวต่อปีขึ้นลงอยู่ระหว่างมากกว่า ห้าแสน ตันเพียงเล็กน้อยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม จนเป็นปริมาณเฉลี่ยอยู่ที่น้อยกว่า สามแสน ตันในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ทำให้มีปริมาณข้าวเพื่อการบริโภคอยู่ที่คนละประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ข้าวโพดถูกนำมาปลูกทดแทนการขาดแคลนข้าว ข้าวโพดเป็นพืชที่เพิ่งนำเข้ามาใหม่ ส่วนใหญ่จะปลูกตามพื้นที่ดอน นอกจากนี้ก็ยังมีพืชหัวชนิดต่างๆ เช่นมันเทศ มันสำปะหลัง ที่ต้องปลูกพืชทดแทน เนื่องจากเส้นทางการคมนาคมขนส่ง มีไม่เพียงพอที่จะนำเอาผลผลิตจากพื้นที่ปลูกมาก มายังพื้นที่ขาดแคลนได้ ความเอาใจใส่ที่จะหาวิธีการเพิ่มผลผลิต หรือเพิ่มพื้นที่เพาะปลูก ก็มีอยู่น้อยมาก การส่งออกข้าวจากลาวไปยังสยาม มีปริมาณไม่เกิน สามพัน ตันต่อปี การผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก็ต่ำมากซะจนต้องห้ามการส่งออกของลาวทั้งหมด ถึงกระนั้นก็มีชาวนาลาวจำนวนน้อยมากที่ปลูกพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นเพื่อการส่งออก ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นสาเหตุให้ราคาพืชผลทางการเกษตร เกิดภาวะวิกฤต และทำให้งบประมาณของประเทศลาวอยู่ในภาวะตึงตัว การเก็บภาษี โดยเฉพาะการเก็บจากผู้ที่ไม่ต้องการเข้าเกณฑ์แรงงานล้มเหลว เช่นเดียวกับเงินบำรุงที่จ่ายให้กับลาวจากงบประมาณทั่วไปสำหรับอินโดจีน ฝ่ายบริหารแก้ปัญหาโดยการเพิ่มความเข้มงวดในการเก็บภาษี เพิ่มอัตราการจ่ายเงินทดแทนการเข้าเกณฑ์แรงงาน และลดค่าใช้จ่าย พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด วิกฤตการณ์ก็สิ้นสุดลง การเก็บภาษีเพิ่มขึ้น และได้รับเงินเพิ่มจากงบประมาณทั่วไปอีกเล็กน้อย แม้ว่าจะยังไม่เท่ากับที่เคยได้ในตอนแรก ความเข้มงวดกวดขันของการเก็บภาษีนำมาซึ่งกระแสต่อต้านครั้งใหม่ในหมู่พวกลาวเทิงแห่งที่ราบสูงบริเวณ กรมดำกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยยุยงให้ชาวบ้านไม่จ่ายภาษี เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสจึงรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก การปฏิบัติการทางทหารได้เริ่มขึ้น โดยการส่งกองกำลังเข้าไปทางตะวันออกของที่ราบสูง และในท้ายที่สุดก็สามารถปราบปรามกรมดำได้อย่างราบคาบ กรมดำถูกฆ่าตาย ส่วนลูกชายสองคนของเขาถูกจับ การกบฏครั้งที่สองของพวกลาวเทิง นำโดยหมอผี ซึ่งรู้จักกันในชื่อว่า สัมปลาน หรืองูหลามขาว เขาเคลื่อนไหวมาจากที่ราบสูงตอนใต้ของเวียดนาม และส่งอิทธิพลเข้ามาในลาว แต่ในที่สุดก็ถูกปราบจนหมดสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทั้งสองกรณี ความไม่พอใจที่เกิดจากการเก็บภาษีและการเกณฑ์แรงงาน เป็นตัวจุดเชื้อไฟให้กับการก่อกบฏ ซึ่งออกมาในรูปของขบวนการที่อิงความเชื่อเรื่องศาสนาที่ว่าด้วยการกลับมาเกิดของผู้มีบุญ ภาวะวิกฤตทางด้านการเงินและการก่อความไม่สงบ นำมาซึ่งการปฏิรูประบบการเก็บภาษีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยให้เก็บภาษีเป็นรายบุคคล โดยพิจารณาจากรายได้ ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า ระดับด้วยกัน ปัญหางบประมาณเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ทำให้เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสหันมาให้ความสนใจอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรให้ชาวลาวสามารถจ่ายเงินภาษีได้ การอพยพโยกย้ายคนยังคงเป็นวิธีการที่ได้รับความเห็นชอบอยู่ ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ประชาชนชาวเวียดนามจึงเพิ่มขึ้นเกือบ สี่หมื่น คนในเมืองสำคัญสำคัญของลาว ชาวเวียดนามกลายเป็นประชากรส่วนใหญ่ และได้รับสิทธิที่จะเลือกผู้นำของตนเอง ในเวลานั้นร้อยละห้าสิบสามของผู้ที่อาศัยอยู่ในเวียงจันทน์เป็นชาวเวียดนาม ที่ท่าแขกร้อยละแปดสิบห้าและที่ปากเซร้อยละหกสิบสอง เฉพาะที่หลวงพระบางเท่านั้น ที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังเป็นชาวลาว มีชาวจีนมากกว่า สี่พัน คนที่จับกลุ่มกันเป็นชุมชน แยกตามภาษาท้องถิ่นและแหล่งที่มาของตัวเอง ชาวจีนเหล่านี้ส่วนใหญ่ควบคุมการค้าของประเทศทั้งหมด ลูกหลานของผู้ที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้จะเข้าเรียนในโรงเรียนฝรั่งเศส และแต่งงานกันไปมากับผู้ที่อยู่ในตระกูลศักดินาของลาว แต่นโยบายของฝรั่งเศสคือต้องการให้ชาวเวียดนามอพยพเข้ามามากขึ้นอีก ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฝรั่งเศสหวังความสำเร็จอย่างสูงกับแผนการใหญ่ที่ได้วางไว้ คือการเพิ่มจำนวนผู้ตั้งถิ่นฐานชาวเวียดนามในสามพื้นที่สำคัญดังนี้ ที่ราบเวียงจันทน์ แขวงสะหวันนะเขต และที่ราบสูงโบลเวน แผนการนี้ถูกยกเลิกไปเมื่อเกิดช่องว่างทางการเมือง โดยญี่ปุ่นได้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองของอินโดจีนอย่างสิ้นเชิง หากนโยบายการตั้งถิ่นฐานยังคงดำเนินต่อไป ประเทศลาวอาจสูญเสียอำนาจในการปกครองประเทศของตนเองไปแล้วก็เป็นได้ นโยบายของฝรั่งเศสที่มีต่อลาว แสดงให้เห็นความกำกวมลักลั่นอย่างชัดเจน ในทางหนึ่งคือ ฝรั่งเศสต้องการความร่วมมือร่วมใจจากกลุ่มชนชั้นนำของลาว จึงต้องแสดงตัวเป็นผู้ปกป้องลาว เสมือนหนึ่งลาวเป็นรัฐหนึ่งที่แยกต่างหาก ซึ่งเรียกว่าลาวของฝรั่งเศส และต้องการทำให้รัฐนี้มีความเจริญก้าวหน้า โดยไม่ได้นึกถึงผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ในอีกทางหนึ่ง ฝรั่งเศสตั้งใจที่จะดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ โดยหวังผลในระยะยาว ว่าสิ่งที่จะได้จากลาว สามารถนำไปช่วยเหลือดินแดนอินโดจีนทั้งหมด หรือแท้ที่จริง เป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อเวียดนามนั่นเอง มีแต่สงครามที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาเท่านั้น ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับลาวได้